สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะไปทำการฉีดยาล้างแปลงนาก่อนปลูกข้าวมะลิหนึ่งร้อยห้านะครับ ก็เรียกว่าข้าวนาปีนะครับ วันนี้เราจะไปล้างแปลงข้าวหางข้าวดีดทดลองใช้ยาตัวแรงนะครับ ก็เป็น ตัวแรกนะครับเป็นไกลโฟเซตนะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คุณจะเลือกยี่ห้อไหนก็ได้ แต่นี้ แต่แนะนำให้เลือกราคา สี่ร้อย บาทขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเอาให้มันชัวร์ไหนๆท่านก็จะฉีดแล้ว ตัวต่อไปนะครับก็เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาปรับผ้านุ่มตัวนี้ เรา ใส่เพื่ออะไรเพื่อให้มันเคลือบใบแล้วก็ ทำให้ยาสองตัวนี้ไม่มีฟองนะครับ เราเลยต้องใส่เพื่อดับฟองทำให้การกรอกน้ำง่ายขึ้น ตัวต่อไปก็เป็นยาจับใบแนะนำเป็นของแอมเวย์นะครับ ขวดละสามสิบบาท แต่ใส่แล้ว มันจะจับใบดีนะครับ แล้วตัวต่อไปก็เป็นตัวย่อยสลายนะครับ คุณจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ อันนี้ผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ตัวละสองร้อยห้าสิบบาท มันจะเป็นตัวย่อยสลายพวกเมล็ดข้าวดีดข้าวหางที่อยู่ในดินนะครับ หรือว่าอยู่บนผิวดินที่มันไม่ยอมงอกนะครับ เราจะล้างล้างหมดเลยนะครับ ก็ตัวไกลโฟเซตเนี่ยข้อระมัดระวังหรือข้อควรระวังในการใช้นะครับ ก็คือหนึ่งคุณห้ามใช้เมื่อปลูก พืช นะครับ ให้ใช้ล้างแปลงเท่านั้น หรือใช้ก่อนการเพาะปลูกสามสิบวัน เช่นวันนี้ฉีด อีกสิบห้าวันไถ แล้วก็ตากดินไว้อีกสิบห้าวัน ถึงเริ่มการเพาะปลูกได้ ชัดเจนนะครับ อัตราที่ใช้ไกลโฟเซต คือสองลิตร ต่อเจ็ดไร่นะครับสองลิตรต่อเจ็ดไร่ย้ำนะครับ หรือสองลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตร หรือ สองร้อยซีซีต่อน้ำหนึ่งเป้นะครับสองร้อยซีซีต่อเป้สะพายหลัง ชัดเจนนะครับไกลโฟเซต โอเค น้ำยาปรับผ้านุ่มผมจะใช้หนึ่งซองหนึ่งซองนะครับมีห้าร้อยมิลลิลิตร ใช้ห้าร้อยมิลลิลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรหรือห้าร้อยมิลลิลิตรต่อถังสองร้อยลิตรนะครับหรือ ใช้ห้าสิบนะครับเนี่ยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับหรือห้าสิบซีซีนั่นแหละนะครับ ใส่ลงไปในเป้สะพายหลังเพื่อดับฟองนะครับดับฟองแนะนำใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปในน้ำก่อนก่อนใส่ยาพวกอันนี้นะครับตัวต่อไปก็เป็นน้ำยาจับใบแนะนำ ใช้หนึ่งขวดนะครับหนึ่งขวดมีหนึ่งร้อยซีซีตามฉลากเลยนะครับ เขาให้ใช้แค่หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรเพื่อความเข้มข้นเพิ่มศักยภาพยานะครับ และมันจะมีฟองเยอะเลยต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม นะครับอันนี้ สิบซีซีต่อเป้สะพายหลังตัวนี้นะครับและก็ หนึ่งขวดต่อน้ำสองร้อยลิตรหนึ่งขวดเล็กเนี่ยนะครับขวดละสามสิบบาทนะครับแล้วก็ไอตัวนี้ยาย่อยสลายนะครับก็จะใช้สองถัง นะครับถังละ ห้าร้อยซีซีขวดหนึ่งลิตรได้สี่ร้อยลิตรหรือสองถังสองร้อยลิตรนะครับหรือห้าสิบซีซีนะครับต่อเป้สะพายหลังชัดเจนนะครับยาล้างแปลงแปลงนี้นะครับเราจะล้างแปลงก่อนไถเพราะว่าหญ้าหาง โคตรเยอะนะครับเดี๋ยวท่านจะได้เห็นภาพว่ามันเยอะขนาดไหนหรือผมไปฉีดข้าวเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะเยอะขนาดไหนอันนี้ก็แนะนำสูตรยาเรียบร้อยนะครับชัดเจนยาที่ฆ่าข้าวดีข้าวหางทดลองนะครับ ก็ตามนี้มีคำถามอะไรสงสัยก็สามารถเขียนใต้ล่างได้นะครับก็ตามนี้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับไม่มีอะไรที่ควรระวังจริงๆเราใช้แค่ตัวนี้ก็ได้นะครับสามตัวนี้ตัวนี้ไม่จำเป็นนะครับเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ไม่จำเป็นใช้แค่นี้ก็ได้นะครับจริงๆอ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปต่อกันเลย
เราก็มาถึงแปลงแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นแปลงนายี่สิบห้าไร่คุณดูลักษณะครับคุณดูคุณดูลักษณะ เป็นไงครับ โคตรข้าวครับข้าวหางทั้งนั้น ไปเดี๋ยวผมก็ขอตัวไป ฉีดยาก่อนนะครับนี่ยาที่ผมใช้นะครับไกลโฟเซตนะครับ แนะนำว่าฉีด แล้วก็ห้ามเพาะปลูก สามสิบวันนะครับจำไว้ด้วยฉีดแล้วล้างแปลงเท่านั้นห้ามเพาะปลูกสามสิบวัน โอเคไกลโฟเซต ยาจับใบน้ำยาปรับผ้านุ่ม วันนี้ก็มาสองคน นะครับคุณดูลักษณะดูดูนะครับโอ้โหอย่างงามไปก่อนนะครับ
ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลิทุกท่านนะครับ ก็ เป็นอันว่า มาฉีดนาล้างแปลงนะครับ แปลงนี้ทั้งหมด ยี่สิบห้าไร่นะครับ เป็นแปลงที่เราจะปลูกมะลินะครับ หนึ่งร้อยห้านะครับหรือข้าวมะลินาปีนะครับยี่สิบห้าไร่ แปลงนี้จะสังเกตได้ว่า ต้นข้าวสวยมากนะครับแต่ไม่ใช่เป็นข้าวมะลินะครับ เป็นข้าวหางนะครับนี่คือลักษณะแปลงนาที่มีแต่ข้าวหางนะครับคุณดูลักษณะ ความหนาลักษณะต้น ความถึกความทนของข้าวพันธุ์นี้ค่อนข้างจะเก่งแล้วก็ถึก นะครับ แปลงนี้ยี่สิบห้าไร่มีข้าวหางอยู่ประมาณ ยี่สิบไร่นะครับประมาณยี่สิบไร่ได้นะครับข้าวหางเนี่ยที่คุณเห็นทิวๆทั้งหมดเนี่ยคือข้าวหางทั้งหมดเลย นะครับเราก็ได้ทำการฉีดยาไปแล้วเมื่อเช้านี้นะครับแล้วก็มีลักษณะฝนจะตกอีก นะครับแต่ไม่รู้จะตกหรือเปล่าถ้าตก ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ผลไหมอันนี้เราฉีดไกลโฟเซตไปนะครับ ฉีดไกลโฟเซตผสมกับ ยาจับใบน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับก็เป็นอันว่าฉีดเสร็จเรียบร้อยนะครับใช้ในอัตราสองลิตรนะครับ ต่อหนึ่งถังนะครับยี่สิบห้าไร่เนี่ยเราฉีดยาไปแค่สี่ร้อยลิตรนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะตายดีไหมนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งคลิปที่เราอยากจะฝากเตือนทุกท่านนะครับ จะรีบปลูกข้าวก็รีบปลูกนะครับจะรีบทำอะไรรีบทำให้จบภายในเดือนนี้นะครับ เพราะ เข้าเดือนหน้ามันจะเป็นฤดูที่ดินร้อนน้ำร้อน นะครับระมัดระวังเรื่องการเพาะปลูกหรือการ หว่านในน้ำนะครับหรือ การหว่านข้าวลงดินอาจจะทำให้ข้าวไม่ขึ้นไม่งอกเพราะว่าดินร้อน คุณรู้จักคำว่าดินร้อนไหมครับ ถ้าคนเฒ่าคนแก่จะรู้จักดินร้อนเป็นแบบไหน ดินร้อนดินละอุ เรียก เดือนเห็ด นะครับระวังให้ดีนะครับ ก็คือเดือนถัดไปนะครับเป็นมิถุนายนนะครับเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังในการเพาะปลูกให้มากนะครับไม่ว่าจะเป็นหว่านแห้งเอ่ยหว่านน้ำตมเอ่ยถึงคุณจะมีน้ำถึงคุณจะมีอะไรที่สมบูรณ์ก็ตาม ข้าวมันหว่านไปมันไม่ค่อยงอกนะครับเพราะว่าดินมันร้อนละอุ นะครับ นอกจากคุณหว่านไปแล้วมีฝนตกมีฝนพรมให้อ่าอันนั้นก็อาจจะรอดแต่ก็อย่าดีใจไปเพราะว่า ถึงฝนตกมันก็เย็นได้แค่แป๊บเดียวนะครับคุณลองสังเกตฝนตกอากาศเย็นแต่ก็ กลับมาร้อน ไวนะครับน้ำแค่เอาตีนลงเอาเท้านะครับขอโทษนะครับเอาเท้าลงไปจุ่มในน้ำเราก็จะรู้สึกถึงความร้อนในน้ำดินก็ร้อนน้ำก็ร้อนโปรดระมัดระวังด้วยนะครับเดือนถัดไป จะรีบปลูกรีบทำก็ให้รีบทำในเดือนนี้นะครับสิ้นสุดเดือนนี้นะครับเดือนหน้าก็จะเป็นเดือนร้อนนะครับเขาเรียกดินร้อนน้ำร้อนนะครับให้ระมัดระวังการเพาะปลูก ส่วนเดือนต่อเดือนต่อไปเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นเดือนที่ ดะนานะครับดะนาฆ่าหญ้าฆ่าอะไรจะดีกว่านะครับผมถึงได้รีบฉีดยานะครับ ในเดือนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดะไปไถเดือนมิถุนายนนะครับเพื่อดะ ข้าวหางพวกนี้นะครับหลังจากเราฉีดยาไปได้ประมาณสิบห้าวันนะครับเราคำนวณไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะดะทิ้งหมดเลยนะครับดะทิ้งแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำขั้นตอนอะไรต่อนะครับแต่ก็ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะตายไหมแต่เรื่องสำคัญคือระวังนะครับ ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ